ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังสร้างในยุครัชกาลที่สี่นะครับ เป็นยุคกลางตอนปลายนะครับ ในยุคของหลวง หลวงวิจิตรกับหลวงพิจารณ์นะครับ นะครับ ยุคต้นของหลวงวิจารณ์นะครับ นะครับ เป็นพระสามกรอบนะครับ สามกรอบ นะครับ สามกรอบฟันหนูนะครับ เพื่อลงเผยแพร่เพื่อเป็นศูนย์ให้คนได้ศึกษาได้เรียนรู้เนื้อพระ พระนี้เป็นพระที่อยู่ในตำราของหลวงปู่คำนะครับ เป็นพระเนื้อ เขียว เป็นพระเนื้อขาวอมเขียวนะครับ เนื้อขาวนะครับ นี่เนื้อขาวอมเขียวนะครับ เป็นพระเนื้อขาวอมเขียวคาบตะไคร่นะครับ นี่ครับ มีคาบตะไคร่นะครับ มีคาบตะไคร่นะครับ คาบตะไคร่ใบเสมาคาบตะไคร่ นะครับ มีคาบตะไคร่ ดินรอบโบสถ์นะครับ นะครับคาบตะไคร่นะครับ แล้วก็มีมวลสาร หลายๆชนิดครับ เป็นพระที่อยู่ในบันทึกของหลวงปู่คำ เป็นพระของหลวงปู่สุบิยันโตพรหมรังสีเป็นผู้ปลูกเสกนะครับ เป็นผู้ปลูกเสก เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง สร้างที่วัดระฆังนะครับ พิมพ์สามกรอบนะครับ สามกรอบ สามกรอบฟันหนูนะครับ ฟันหนูนะครับ เป็นพิมพ์ยุคกลางนะครับ ยุคกลาง สวยครับ สวย สามกรอบนะครับ เป็นยุคกลางนะครับ เป็นพระยุคกลาง อยากให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ ว่าพระนี้ ที่ได้ถูกบันทึกไว้ใน ตำราของหลวงปู่คำว่ามีพระเนื้อเขียว ร้อยใช้ผสม ส่วนผสมร้อยแปดแล้วก็อันนี้เนื้อขาว เนื้อขาวอมเขียว นะครับ ก็มีคราบตะไคร่นะครับนี่ครับ อยู่ในบันทึก ในตำราของหลวงปู่คำนะครับ ให้ทุกท่านเพราะพระนี้มีพุทธคุณแรงนะครับ แล้วก็มีประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ ตรวจสอบด้วย หลักวิ ตรวจสอบได้นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ดูครับ นี่แหละครับ สวยครับ เป็นพระอยู่ ในบันทึกของหลวงปู่คำนะครับ ขาว ขาวอมเขียวคาบตะไคร่นะครับ นี่นะครับ ดูครับ มีอย่างนี้ หลายองค์นะครับ แล้วก็จะลงเพื่อให้ทุกท่านที่โทรเข้ามาบ่อยๆ เพราะว่าช่วงนั้นผมยังไม่ได้ให้แบ่งปันนะครับ เพราะว่าผม ยังไม่แบ่งปันแต่ชุดจะ แต่วันนี้วันที่ หก เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นปีใหม่ของในเดือน ผมให้แบ่งปันนะครับ เพราะผมได้ถมดิน ถมดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย คันนะครับในเนื้อที่สี่ไร่กว่านะครับความกว้างของที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ สี่สิบ เมตรนะครับความยาว สี่สิบ เมตรความกว้าง ยี่สิบห้า เมตรนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและตอนนี้จะสร้างโครงสร้างโครงสร้างเหล็กนะครับ โครงสร้างเหล็ก กว้าง ยี่สิบห้า เมตรยาว สี่สิบ เมตรนะครับใช้เงินประมาณทั้งตกแต่งภายในไม่ต่ำกว่าหกล้านครับหกล้านตกแต่งนะครับโครงสร้างเหล็กสูงใหญ่นะครับ นะครับเป็น Golden Ratio นะครับ สี่สิบ ยี่สิบห้า กว้าง ยี่สิบห้า หาร สี่สิบ นะครับหาร สี่สิบ ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง หก นะครับ Golden Ratio นะครับ แล้วก็ อย่างทุกท่านเข้ามาคนไหนที่อยากได้ที่โทรมาบ่อยๆก็ให้โทรเข้ามาแบ่งปันนะครับแบ่งปันพระชุดนี้แบ่งปันนะครับ องค์ละ หนึ่งแสน บาทมีสองร้อยองค์นะครับมีหลายสีหลายเฉดนะครับเป็นพระที่อยู่ในบันทึก ของหลวงปู่คำและอีก องค์ละ ห้าหมื่น ก็อีกสี่ร้อยองค์นะครับ นะครับเพื่อจะสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อมีรั้วมีระเบียงมีขอบมีทุกอย่างนะครับก็ตกไปหลายประมาณสิบกว่าล้านครับนะครับเพราะว่าของเราก็สะสมไว้มากกว่าหมื่นกว่า มากกว่าหมื่นชิ้นนะครับมีมูลค่ามหาศาลมากนะครับ นะครับมีหลายๆแบบหลายๆอย่างนะครับ ไม่ใช่แต่พระอย่างเดียวครับมีของเก่าโบราณนะครับ อย่างท่านทุกท่านประดับรับชมนะครับใครมีบุญวาสนาก็เข้ามาสอบถามนะครับสอบถาม คือ มันมีโรคโควิดเข้ามานะครับถึงต้องแบ่งปันนะครับกลัวสร้างช้านะครับ เพราะของจะได้เอามาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ไม่ได้เอาไว้ตู้เซฟไม่ได้ไว้ในธนาคารนะครับ นะครับเอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นศูนย์รวมเก่าให้คนได้เรียนรู้นะครับ นะครับอยากให้ทุกท่านเข้ามาประดับ เข้ามา มาประดับรับชมมา มา เรียนรู้ถ้าอยากได้ถ้ามี มีวาสนาก็ได้ไปนะครับ นะครับ อยากให้ทุกอยากให้ทุกท่านที่เคยโทรมาก็มาได้เลยครับตอนนี้เปิดโอกาสแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่เปิดจะไม่ให้เปิดโอกาสแบ่งปันนะครับเพราะว่าของนี่ก็ ส่วนหนึ่งต้องแบ่งเอาไว้เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับอีกส่วนก็เลย จำจำใจต้องเปิดให้แบ่งปันครับเพื่อแบ่งปันออกแบ่งมาจากพิพิธภัณฑ์เพราะว่า ถ้าเราไม่แบ่งปันไม่เปิดโอกาสให้ ให้คนมีบุญวาสนามามา มา แบ่งปันก็ คงจะสร้างพิพิธภัณฑ์ช้านะครับแต่ไม่แน่ครับถ้าผมหาเงินเร็วผมได้เงินเร็วผม มีหลักทรัพย์ขาย ขายได้เร็วผมก็จะเอามาสร้างเร็วแล้วก็ก็คงไม่ได้แบ่งปันนะครับก็คงไม่ได้แบ่งปันนะครับแต่ช่วงนี้ใครอยากได้ก็รีบมาเอาก่อนนะครับเพราะว่า ก็อยากให้ ก็เดือนมกราคมกุมภามีนานะครับมีนาจะให้เริ่มขึ้น เริ่มสร้างแล้วครับตอกเสาเข็มนะครับช่วงนี้ต้องหาระดมเงินนะครับ ไม่อยากให้ช้านะครับ เดี๋ยวผมลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ ให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ ครับ หนึ่งพัน เอ็กซ์ ครับดูครับ ดูคาบตะไคร่ครับคาบตะไคร่ใบเสมาคาบตะไคร่ นะครับ คาบดินคาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูแล้วกันครับว่ามันเป็นยังไงครับ คาบดินศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่นะครับเขาจะบอกว่าพระสมเด็จระฆังจะมีรอยลานรอยร้าวมีหลุมมีบ่อนะครับ มีหลุมมีบ่อนะครับ <coughs> นี่ครับ นี่มีรอยลานรอยร้าวนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูครับนี่ครับ มีรอยลานรอยร้าวนะครับดูครับ แล้วลงจากลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ดูมวลสารตรงตำตรงกับตำราหลวงปู่คำหรือเปล่าครับดูครับ ดูครับความสวยของพระนะครับ ดูครับ สวยมากครับดูครับคราบแคลไซต์หนาปึ๊กนะครับพวกนี้ถูไม่ออกนะครับใช้เล็บถูเลยครับนี่ครับไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะครับเพราะว่าพระนี่กลายเป็นหินหมดแล้วนะครับเป็นหินแล้วครับแก่งเป็นหินแล้วนะครับอันนี้คือแคลไซต์นะครับคุณๆเนี่ยครับ เนี่ยพวกนี้แคลไซต์นะครับกลายเป็นหินหมดนะครับ พอพระอายุมีมากกว่าร้อยมากกว่าร้อยหกสิบปีนะครับนี่เม็ดเขียวๆนะครับ <coughs> ครับครับตะไคร่นะครับพวกเม็ดทองนะครับนี่เม็ดทองครับ เม็ดทองนะครับเนี่ย เม็ดทองแล้วก็นี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับถึง สองพัน เอ็กซ์ ก็จะเห็นนะครับ นะครับโอ้แคลไซต์เยอะมากนะครับแล้วพวกนี้เขียวพวกนี้คราบลาคราบตะไคร่นะครับแล้วคราบน้ำว่านนะครับพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ <coughs> ลงจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ครับนี่ครับขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ดูครับเราจะดูนะครับดูเนื้อครับนี่คือเนื้อพระนะครับ เนื้อพระข้าวสุกนะครับข้าวสุกที่ท่านแบ่งไว้ แบ่งไว้แล้วก็เอามาตับบนตับมาตากมาบดนะครับมาตำนะครับมาผสมกับปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนเปลือกหอยแล้วก็มี แล้วก็มี ผงเกสรดอกบัวทั้งห้านะครับนะครับแล้วก็เรื่องเหลืองนะครับ มีกล้วยหอมจันทร์ด้วยครับมีกล้วยหอมจันทร์ด้วยครับกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำว้านะครับเหลืองๆนะครับ แล้วขาวๆนี่ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับขาวๆผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ นะครับเดี๋ยวดูข้างบนครับ นี่ครับ ขาวอมเขียวนะครับขาวอมเขียวตะคาบตะไคร่นะครับดูครับ ดูคาบตะไคร่นะครับนี่ครับ พระที่อยู่ในบันทึกของหลวงปู่คำนะครับพระสมเด็จระฆังที่หลวงปู่ยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับมีพุทธคุณแรงนะครับดูครับ นี่คือคาบตะไคร่นะครับคาบตะไคร่ใบเสมาคาบลาคาบตะไคร่นะครับขึ้นแล้วเจอคาบแคลไซต์ทับถมนะครับ นี่ครับแคลไซต์จับตัวเป็นก้อนแข็งนะครับนี่ครับเป็นแข็งนะครับ นี่ครับพวกนี้ พวกคาบตะไคร่คาบลานะครับเจอแคลไซต์พวกนี้เส้นๆเนี่ยแคลไซต์นะครับทับไปหมดแล้วนะครับนี่คือพระสมเด็จระฆังที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ นี่ครับดูครับนี่คือ นี่คือความเก่านะครับความเก่าของพระนะครับนี่คือ ขาวๆพวกนี้คือเป็นที่เป็นเกล็ดๆพวกนี้ครับกล้องผมขยายได้สุดนะครับคือนี่คือ คราบแคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับ นี่องค์พระหดย่นย่อนะครับเม็ดๆพวกนี้คราบเขียวๆพวกนี้คราบตะไคร่นะครับคราบตะไคร่นะครับเขียวๆพวกนี้คราบตะไคร่คราบราคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับ นี่ครับดูครับความ ดูองค์พระครับหดย่นย่อนะครับดูครับ ดูครับหดย่นย่อไปหมดแล้วครับนะครับหดย่นย่อนะครับ มีหลุมมีบ่อมีรอยลานรอยร้าว แล้วก็มีคราบแคลไซต์เปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางกายภาพนะครับ นะครับดูองค์พระกันนะครับดูครับ นี่ครับดูครับ ดูความเก่านะครับต้องดูให้เก่านะครับ พระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับต้องเก่าอย่างนี้นะครับ นี่ครับต้องมีคราบราคราบตะไคร่ นะครับมีคราบเก่านะครับคราบดิน คราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดปงดินเจ็ดป่านะครับ นี่ครับดูครับดูความเก่าของพระนะครับ แล้วขาวๆก็เป็นพวกคราบแคลไซต์แล้วก็ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับนะครับ ไปบอกน้องเงียบๆไปลูกมาทำงานอยู่ นี่ครับสวยมากครับดูครับ ดูครับนี่มีแร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับ นะครับแร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่ครับ นี่ครับแร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่ครับ แร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่ครับ ผงพุทธคุณทั้งห้าแคลไซต์นะครับเก่ามากครับ นะครับแร่เหล็กไหลเงินยวงดูก่อนครับสวยไหมครับ นี่ครับแร่เหล็กไหลเงินยวงครับขาวจั๊วะเลยครับนี่ครับ แร่เหล็กไหลเงินยวงครับนี่ครับ นะครับเราดูองค์ต่อดูต่อไปนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับดูครับ นี่คือความเก่าครับคราบตะไคร่นะครับขาวอมเขียวนะครับขาวอมเขียวคราบตะไคร่นะครับนี่ครับนี่แหละขาวอมเขียวคราบตะไคร่นะครับ จะมีคราบตะไคร่นะครับดูความเก่าของพระนะครับ ดูความเก่าของพระสวยครับ สวยมากครับดูครับ นี่ครับ พระนี้อยู่ในบันทึกนะครับ อยู่ในเฉดบันทึกของหลวงปู่คำนะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับท่านลองไปศึกษาดูครับแล้วก็มีรอยลานรอยร้าวดูความเก่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ศึกษาดูครับ บางคนบอกเป็นเป็นเป็นแต่ไม่เคยศึกษานะครับไม่เคยดูนะครับว่าพระเฉดแบบไหนมีแบบไหนนะครับ นะครับ คือพระที่หลวงปู่ปลุกเสกนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับคือยกต้นยกกลางนะครับ พระที่มีพุทธคุณนะครับ ทำไมคนมีแล้วเขาถึงได้มีแต่ความเจริญ รุ่งเรือง ทำไมเขาหมั่นเพียร สวดมนต์ทำนุบำรุงศาสนาปฏิสังขรณ์วัดวาอารามทำไมเขา ชอบทำบุญทำทานก็เพราะนี่นะครับ หลวงปู่นะครับนี่ครับดูดูแคลไซต์ครับหนาปึ๊กเลยครับดูครับ นี่ครับแคลไซต์หนาปึ๊กนะครับนี่กล้องทะลุเข้าไปอีกนะครับดูครับ เดี๋ยวผมจะ เอาให้ชัดๆนะครับดูครับ นี่ครับถ้าดึงขึ้นมาสุดๆนะครับนี่ครับจะเห็นแคลไซต์ครับ จะรู้ว่าแคลไซต์นะครับนี่คือแคลไซต์นะครับ นี่คือแคลไซต์นะครับเห็นไหมครับ มีพระหักแตกพระกำแพงมีครับเป็นแดงๆใช่หมดเลยครับ นะครับนี่คือแคลไซต์นะครับ นี่ครับแคลไซต์นะครับ เห็นจะชัดครับทะลุเข้าไปเลยนะครับนะครับ นะครับนี่คือแคลไซต์นะครับ ขยาย สองพันห้าร้อย นะครับนี่ครับ ครับ คาบปลาคาบตะไคร่นะครับเขียวๆพวกนี้ครับคาบน้ำว่านนะครับ มวลสารหนึ่งร้อยแปดเหมือนกันครับพวกนี้ครับดูครับแดงๆเล็กๆพวกนี้มวลสารหนึ่งร้อยแปดนะครับดูครับ นี่นะครับพระหักแตกพระกำแพงเม็ดช็อกเม็ดเหลืองมีครับ ดำๆ แร่เหล็กไหลผงไพดำมีครบครับ นี่ครับ นี่คือ ฟันหนูครับนี่ฟันหนู นี่ฟันหนูครับ นี่ฟันหนูนะครับสามกรอบฟันหนูนะครับ เรียกฟันหนูนะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นะครับ พุทธคุณแรงครับ บุญวาสนาก็ได้ไปครับ เพราะมาช่วยแบ่งปันสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อให้อยู่กับอยู่ในเมืองสยามของเราครับ ตกทอดกันมาก็ต่อไปเรื่อยครับต้องเก็บเพื่อ นี่ครับพระหักแตกพระกำแพงครับ เนี่ยเจอแขนซ้ายทับนะครับพระหักแตกพระกำแพงครับ นะครับ มีหลายสีนะครับนะครับ ดูครับ ธรรมชาติครับดูความธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติดูเขียวๆนี่ครับดูเขียวๆครับ เนี่ยเขียวๆครับ เขียวๆชัดเจนนะครับเนี่ยเม็ดเขียวชัดเจนเลยครับ ชัดเจนมากครับสวยมากครับ ดูครับเม็ดเขียวครับ ชัดเจนนะครับนี่สวยนะครับนี่คือถ้ามีอย่างนี้ฟันธงเลยครับพระสมเด็จคังหลวงปู่เป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับนี่ครับดูครับ นี่ครับ แคลไซต์หนาปึ๊กเลยครับมีหลายเฉดเพราะแคลไซต์เนี่ยอยู่กับคราบปลาคราบตะไคร่นะครับคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ ท่านบอกโอ้ยทำไมมัน ไม่มีรอยลานรอยร้าวครับพระนี่หดย่นย่อหมดแล้วครับ หดย่นย่อดูครับดูแคลไซต์ครับ โอ้แคลไซต์ครับอยู่กับลาครับกับลากับตะไคร่ครับดูครับ กับลากับตะไคร่ข้าปลาตะไคร่ดูครับดูครับ อยู่ด้วยกันหมดครับดูพระครับดูแขนท่านนะครับหดย่นย่อมีรอยลานรอยร้าวหมดแล้วครับนี่แหละครับพระโบราณจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่แหละ มีรอยลานรอยร้าวนะครับให้ดูอย่างนี้ครับ นี่ครับถ้าอายุไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับโปรดสังเกตแล้วกันครับ ลองเอาพระท่านมาทำมาดูนะครับแล้วลงขยายกล้องจะรู้ทันทีครับเนื้อจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับพอลงแล้วมันอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ ถ้าดูกล้องด้วย สองพัน เอ็กซ์ ขึ้นไปหรือ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับจะรู้ว่าโอ้ของเก่ามันเป็นอย่างนี้เองนะครับมันคนละอย่างเลยนะครับ นี่แหละครับ บางคนดูกล้องเล็กๆกันนึกว่ามันสวยนะครับมันสวยแต่พอมาลงกล้องใหญ่แล้วคนละเรื่องเลยนะครับนะครับ พอมาเอ็กซเรย์ดูขยายภาพคนละเรื่องเลยนะครับ นะครับดูครับนี่จะรู้ว่าอะไรคืออะไรเลยครับ ดูครับแคลไซต์ก็คือแคลไซต์ลาตะไคร่พวกนี้รู้ทันทีครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับเสร็จ แล้วก็ผงเกสรเห็นชัดนะครับพวกนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับสวยครับ คือนี่คือฟันธงได้เลยครับฟันธงได้เลยว่าเป็นพระที่หลวงปู่โตเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับ ไม่ใช่กำกึ่งนะครับ ดูพระต้องฟันธงนะครับเพราะกล้องนี้ราคา บวกลบนะครับ ก็สองตัวก็ ห้าหมื่นทั้งแอร์ก็ทั้ง อุปกรณ์ก็แสนนะครับเกือบแสนนะครับอุปกรณ์ด้วยครับ นะครับ พอใช้ตัวสองตัวเลยครับพันพัน เอ็กซ์ กับ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ นะครับดูครับ ดูครับดูเนี่ยถึงจะรู้ครับนั่นคือน้ำอะไรครับนะครับจะได้รู้ครับเห็นไหมครับ นะครับ คราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับคราบปลา คราบตะไคร่นะครับดูคราบตะไคร่ฝั่งนี้ครับ จะมีหลายสีหลายเฉดนะครับแล้วอยู่ในเนื้อนะครับข้างบนขาวๆพวกนี้เป็นคราบตะไคร่นะครับเป็นแล้วขาวๆนี่ก็จะเป็นพวกอ่าแคลไซต์นะครับแคลไซต์พูดผิดครับแคลไซต์นะครับ แคลไซต์ขาวๆข้างบนล่างๆจะเป็นคราบตะไคร่ใบเสมาคราบลานะครับแล้วข้างในลึกๆเป็นเนื้อนะครับพอผ้าที่กล้องทะลุลงไปข้างล่างเลยครับนี่ครับนี่แคลไซต์นะครับอันนี้ยังมีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวอยู่นะครับเห็นไหมครับคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ คราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับคราบน้ำผึ้งนะครับยังมีอยู่ นี่ครับนี่เนื้อพระนะครับนี่คือเนื้อพระ เนื้อพระเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือเนื้อพระนะครับ เนื้อพระแกะนี่ครับ แกะข้าวสุกนะครับพวกข้าวสุกมวลสารนะครับ นะครับนี่ครับจะเป็นชั้นๆนะครับเป็นชั้นๆนะครับเป็นชั้นๆ พระสมเด็จระฆังต้องเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับดูครับนี่ครับ นี่ครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าพระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับ นี่ครับคราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าเม็ดเขียวครับแล้วก็แดงๆก็พระหักแตกพระกำแพงนะครับพระสุมกอพระ แล้วแต่ไม่รู้ว่าพระอะไรที่ท่านบดลงมาผสมผสมนะครับ นะครับแต่เขาบอกพระสุมกอนะครับเศษพระสุมกอเยอะมากเลยครับดูครับ เยอะแยะเลยครับดูครับเศษพระสุมกอทั้งนั้นเลยครับ ดูครับคราบดินคราบตะไคร่คราบลาคราบน้ำว่านอู้มีครบหมดเลยครับ นะครับ นี่คือเป็นของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยครับหนึ่งพระหลวงปู่โตอย่างนี้นะครับ ดูครับ สวยอย่างนี้นะครับดูครับ ดูมวลสารต้องอย่างนี้นะครับ นี่คือพระยุคกลางนะครับยุคกลางนะครับยุคกลางนะครับ สวยครับ มวลสารชัดเจนนะครับความเก่าความแกร่ง นะครับพระที่แกร่งมากนะครับแกร่งเหมือนหินนะครับ นะครับเพราะอายุขนาดนั้นครับขนาดเราเอา ปั้นดินเหนียวตากไว้แค่ยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยครับแข็งแล้วครับแข็งแกร่งเลยครับ นะครับนี่พระอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีจะแกร่งขนาดไหนนึกภาพแล้วกันครับแล้วคาบลาคาบตะไคร่คาบใบเสมาคาบดินคาบน้ำ ที่ ที่ระเหิดขึ้นมาแล้ว ตกผนึกนะครับก็เป็นคราบตะไคร่ใบเสมาคาบดินคาบดินศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ครับยิ่งในนั้นมีว่านมีอะไรครับเห็นไหมครับ มีว่านมี มีอ้อยน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งมีโอ้ส่วนผสมมากมายก็เกิดทำให้มีคราบขึ้นมาแบบนี้ครับมีมากมายนะครับและจะไม่เหมือนกันนะครับดูครับ นี่คือพระสมเด็จพระคลังต้อง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับดูพระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ กดติดตามเยอะๆนะครับผมจะเอาพระ ของพระสมเด็จพระคลังในยุค ต้นยุคกลางนะครับในที่บันทึกไว้ในหลวงปู่ของหลวงปู่คำนะครับเอาลงให้ทุกท่านดูในประดับรับชมในปีใหม่นี้ครับนี่ลงให้ทุก ลงในวันนี้พรุ่งนี้ครับให้ดูตลอดนะครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเดี๋ยวขยายให้ดูครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ นี่ครับ เดี๋ยวอยู่แคนไซต์ครับดูแคลไซต์ครับ นี่แคลไซต์ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำครับ นี่ครับแคลไซต์ทับถมหมดนะครับนี่รอยแตกรอยลานรอยร้าวนะครับรอยลานรอยร้าวเจอแคลไซต์ทับถมนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่คืออ่าอันนี้เม็ดนิดเดียวเองครับนี่คืออ่า เกสรดอกบัวทั้งห้านะครับนะครับเกสรดอกบัวทั้งห้านะครับ ปกกล้องนี่ขยายได้ชัดเจนนะครับ นะครับ ครับวันนี้ก็ ให้ทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ ก็ ตั้งแต่บัดนี้ไปนะครับผมจะเอาลงพระเอาพระของสมเด็จพระคลังที่หลวงที่บันทึกไว้ใน ในตำราของหลวงปู่คำเอาลงทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับมี เกือบทุกเนื้อครับเกือบทุกเนื้อนะครับมีหลายพิมพ์นะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ว่าพระอยู่ที่อยู่ในบันทึกหลวงปู่คำ กับผมมีนะครับมีเกือบทุกเกือบเกือบทุกพิมพ์ทุก เกือบพิมพ์เกือบทุกพิมพ์ครับเพราะท่านเก็บไว้ให้เป็นเซตนะครับเป็นเซตเลยนะครับ นะครับนี่ครับดูแคนไซต์นะครับดูแคนไซต์ในรูนะครับเห็นไหมครับ แคนไซต์ในรูเห็นไหมครับนี่ครับ นะครับต้องอย่างนี้นะครับนี่ครับต้องอย่างนี้นะครับ นี่ครับดูครับความเก่านะครับ ดูแคลไซต์นะครับเราดู ยุบๆแล้วก็ปรับนี่ครับนี่ครับ ทะลุนะครับเห็นแคลไซต์ก่อตัวไหมครับ ก่อตัวเป็นเส้นไหมครับนะคือเขาก่อตัวเป็นเส้นแล้วแต่เป็นเส้นแล้วแล้วแต่นะครับเขาจะงอกขึ้นมาเรื่อยเรียกงอกขึ้นมางอกขึ้นมาแล้วก็จะมาปิดรูนะครับปิดรูที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเห็นไหมครับข้างในขาวๆครับเป็นเป็นเกล็ดๆนะครับใสๆนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่แหละครับนี่เป็นรูนะครับ นี่ครับ นี่คือ เป็นรูนะครับเป็นหลุมนะครับนี่ครับ เพราะ มนุษย์ทำไม่ได้ครับนี่ธรรมชาติเลยครับ ครับคลิปนี้ ก็จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ